สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ อันนี้จะเป็นอาร์ตทอยนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นน้องตัวไหน สำหรับพิกัดเดี๋ยวไปใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้อง Nommi นะคะ ปอยสั่งมาจากในไลฟ์ทางร้านเช็คการ์ดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูที่กล่องกันก่อนนะคะ น้องจะมีทั้งหมด หก แบบกับอีกหนึ่ง secret ค่ะ มีน้องกระต่ายสีม่วง น้องตูตู น้องหมีสีฟ้า น้องบินบิน น้องหมูสีชมพู ชื่อน้องจูจู แล้วก็น้องหมีสีน้ำตาล น้องคุคิ น้องแกะสีขาว น้องเนเน่ แล้วก็น้องแมวดำชื่อน้องมีมี่นะคะ กล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ มาเปิดดูกันว่าปอยได้เป็นตัวไหนมานะคะ นี่ค่ะ ที่ปอยได้มาจะเป็นน้องหมีสีน้ำตาลนะคะ ชื่อน้องคุคิตัวนี้ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ขนนุ่มนิ่มมากนะคะ จะเป็นตัวน้องหมีแบบนี้ สีนี้ถูกใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านในกล่องจะมีห่วง แขวนมาให้ด้วยค่ะ เป็นห่วงสีทองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เอามาแขวนกับที่ห้อยด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ห่วงแล้วจะเป็นแบบนี้ น้องน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ความพิเศษของน้อง Nommi เนี่ยก็คือน้องเปลี่ยนตาได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตารูปหมีค่ะ นี่เป็นตารูปหมีสีน้ำตาล แล้วก็เลื่อนขึ้น อันนี้ จะเป็นตาสีดำธรรมดานะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นอีก จะเป็นตาสีน้ำตาลมองทางขวาค่ะ อันนี้จะไม่มีลายหมีด้านในนะคะ ตามองซ้าย อันนี้จะมีลายหมีด้านในด้วยค่ะ น้องน่ารักมากๆนะคะ คิดถูกมากๆเลยค่ะ ที่สั่งน้องมานะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นการ์ดของน้องนะคะ น้องคุคิ น้องหมีสีน้ำตาล น่ารักมากๆเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเทียบขนาดของน้อง Nommi กับน้อง Baby Three v สาม ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้องแกะ Baby Three v สาม นะคะ จะเห็นได้ว่าขนาดใกล้เคียงกันมากๆค่ะ Nommi อาจจะเล็กกว่าอยู่สักนิดเดียวนะคะ แต่โดยรวมแล้วขนาดใกล้ๆกันเลยค่ะ ปอยก็เลยจะลองเอาชุดของน้อง Baby Three เนี่ยใส่ให้น้อง Nommi ดูนะคะ อันนี้เป็นชุดที่ปอยเคยจุ่มมานะคะ ชุดน้อง Baby Three ชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวลองใส่ให้น้องหมีตัวนี้ดู จะใส่ได้ไหมเอ่ย น้องตัวขนาดใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าเหมือนน้อง Nommi จะอ้วนกว่าอยู่เล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ลองใส่ชุดแล้วก็ใส่ได้นะคะ ใส่แล้วดูน่ารักดีมากๆเลยด้วยค่ะ นี่น้องดูหวานขึ้นมาเลยนะคะ น้อง Nommi น่ารักมากๆค่ะ สรุปว่าก็ใส่ชุดกับ Baby Three ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ถูกใจนุ่มนิ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ